รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าในช่วงนี้นะคะ เราอาจจะยังต้อง ดูแลตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะรักษาเรื่องมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 กันอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงจะอยากเดินทางออกไปท่องเที่ยวกัน เรายังสามารถท่องเที่ยวกันได้นะคะ อยู่ในพื้นที่ระยะใกล้ ๆ ก็ได้ที่จะสามารถออกเดินทางกันไปได้ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เมืองไทยน่ารู้ก็เลยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะคะ มาแนะนำกับคุณผู้ชม นอกจากนี้ค่ะถ้าหากว่าใครอยู่ที่ติดกับท้องทะเลเนี่ยสามารถไปท่องเที่ยวกันได้สบายเลยนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยทะเลไทยสวยงามมากๆ ข่าวสารต่างๆ เราก็นำมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยเช่นเคยไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมโสดสายแซบ Secret Island เกาะลับไม่ห่างรัก ณ เกาะไข่จังหวัดพังงา ภายใต้โครงการเส้นทางคนโสด Single Journey คนเดียวก็เที่ยวได้ เปิดประสบการณ์เดินทางท่องเที่ยวตามสไตล์คนโสดใน 9 เส้นทางทั่วประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ หลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 และรอกใหม่เริ่มคลี่คลายลงสำหรับกิจกรรมโสดสายแซบ Secret Island เกาะลับไม่ห่างรัก ณ เกาะไข่นี้เป็นหนึ่งในเส้นทางนำร่องโสดสายแซบมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 50 คนหลังจากประสบความสำเร็จด้วยดีกับเส้นทางแรกโสดสายหมู่ล่องเรือไหว้พระในกรุงเทพมหานครไปแล้วโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้สัมผัสความสวยงามของธรรมชาติบนเกาะไข่เกาะเล็กๆที่อยู่กลางทะเลอันดามันหาดทรายขาวละเอียดสะอาดตาน้ำทะเลสวยใสสร้างความประทับใจแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมากค่ะซึ่งเส้นทางที่ 3 โสดสายชิลพบกันที่จังหวัดชลบุรีวันที่ 6 มีนาคมนี้ชมพระอาทิตย์ตกกลางทะเลพัทยาติดตามรายละเอียดการเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ tourismthailand.org ค่ะ
ผู้ประกอบการที่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานการณ์โควิดที่นี่ไม่มีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการช่วยสองเด้งเลยก็คือว่าช่วยก่อให้เกิดการเดินทาง อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือช่วยผู้ประกอบการช่วยความอยู่รอดของผู้ประกอบการโดยการเอากิจกรรมต่างๆเนี่ยใช้ผู้ประกอบการในพื้นที่มากิจกรรมในวันนี้เราก็ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างชัดเจนนะคะ เรามาครั้งนี้เนี่ยเราก็มากันประมาณ 50 คน กระแสของการท่องเที่ยวคนโสดเนี่ยเป็นกระแสที่ถามว่ามาแรงไหมมาแรงมากๆ เดี๋ยวเราพบกันนะคะว่ามีอีกหลายเส้นทางในทั่วทุกภูมิภาคเลยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบเที่ยวแนววิถีเกษตร สามารถเรียนรู้และต่อยอดธุรกิจได้ วันนี้แนะนำที่สวนหม่อนชอนตะวันอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เพิ่งเปิดตัวเพียงไม่กี่เดือน แต่กระแสตอบรับดีมาก ด้วยความตั้งใจของเจ้าของสวนหม่อน กับการเพาะพันธุ์ต้นหม่อนที่กำลังได้รับความนิยม แล้วต่อยอดให้บริการเครื่องดื่มชูหม่อนปั่นเป็นเอกลักษณ์ของสวนค่ะ พร้อมด้วยบริการอาหารหลากหลายเมนู ปรับพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ รองรับนักท่องเที่ยวอย่างน่าประทับใจ ทั้งแปลงดอกไม้ มุมถ่ายรูปเก๋ๆ ลองหาเวลาไปพักผ่อนชิมอาหารอร่อยๆกัน รับประกันเรื่องราคาย่อมเยาสบายกระเป๋ามากค่ะ
เป็นห่วงแม่อุ๊ยที่เชียงใหม่ เป็นห่วงพี่มุกที่เกาะเต่า เป็นห่วงบังเลาะที่พังงา เป็นห่วงพี่สมพรที่ตราด เป็นห่วงน้องเต้ เป็นห่วงพี่หมอ เป็นห่วงคนไทยทั่วประเทศ ขอให้ผ่านวิกฤตไปได้อย่างปลอดภัย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ห่วงใยเมืองไทย ก้าวไปด้วยกัน
อพท.จัดแถลงนโยบายและแผนการดำเนินงานประจำปี 2564 ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตั้งเป้าสร้างชุมชนต้นแบบตามมาตรฐานเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก 6 แห่งใน 6 พื้นที่พิเศษ เตรียมผลักดันให้พื้นที่ตำบลเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยเป็นแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนที่ดีที่สุดในโลก 100 แห่ง พร้อมกันนี้จับมือองค์กรยูเนสโกใช้เครื่องมือ VMAT บริหารจัดการนักท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวเป็นหน่วยงานแรกของไทยอีกด้วยค่ะ
ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะเร่งเริ่มดำเนินการโครงการคิดถึงชุมชน ซึ่งเราได้ประชุมกันกับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และสมาคมการท่องเที่ยวนะครับ ตกผลึกว่าเดี๋ยวอปทจะมาช่วยเหลือชุมชนในเรื่อง Product Testing ซึ่งจะต้องลงชุมชนจริง ๆ อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นเรื่องในการช่วยเหลือชุมชนแทนนะครับ ซึ่งโครงการนี้จะเริ่มลงทะเบียน ในเดือนมีนานี้นะครับ
สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำและโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติจัดกิจกรรมเนื่องในวันพื้นที่ชุ่มน้ำประจำปี 2564 เรื่อง Wetlands and Water ผ่านทางสื่อออนไลน์ Facebook เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและทุกหน่วยงานได้ตระหนักถึงความสำคัญและความเชื่อมโยงกันระหว่างพื้นที่ชุ่มน้ำและน้ำซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อวิถีชีวิตและความมั่นคงทางอาหารของมนุษย์และเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องเกิดความหวงแหนในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำอย่างยั่งยืนรวมทั้งสามารถนำประสบการณ์และความรู้จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ชุ่มน้ำอื่นๆต่อไปค่ะ
วัตถุประสงค์จริงๆเราก็ต้องการที่จะสร้างองค์ความรู้นะครับความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทุกภาคส่วนว่า วันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกมีความสำคัญยังไงตอนนี้ประมาณ 7.5% เนี่ยของพื้นที่ประเทศเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของประเทศไทยนะครับซึ่งหลักๆเราก็มีทะเบียนน่าจะมีเป็นพันกว่าแห่งนะครับเพราะว่าเราก็แยกเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วระดับประเทศนานาชาติแล้วก็พื้นที่ชุ่มน้ำท้องถิ่นด้วย
ในเรื่องของพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยทำหน้าที่ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์นะครับอย่างที่ท่านรองอธิบดีท่านว่านะครับก็คือว่าเราจะไม่ใช้พื้นที่ชุ่มน้ำเป็นเพื่อ เป็นแหล่งเก็บกักน้ำในลักษณะของเขื่อนหรืออะไรทำนองนั้นนะครับแต่เราต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมเราต้องคำนึงถึงสิ่งที่เรียกว่า คุณภาพของพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยนะครับ
บริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชน จัดพิธีวางศิลาฤกษ์โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม บริษัทบีกริมพาวเวอร์แหลมฉบัง 1 จำกัด เมื่อวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี เพื่อจำหน่ายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมรองรับ EEC เป็นการสร้างเพื่อทดแทนโครงการเดิมด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง และคาดว่าจะลดอัตราการใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติได้ถึงร้อยละ 10-15 เมื่อเทียบกับโครงการเดิมที่กำลังจะหมดอายุสัญญาลง มีกำหนดเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ในปี 2565 ค่ะ
โรงไฟฟ้าของเราพลังงานร่วมนะครับ ก็เป็นโรงไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ของอุตสาหกรรมในทุกนิคมที่เราอยู่นะครับ นิคมแหลมฉบังเป็นที่ที่ก็น่าอยู่นะครับ แล้วก็ เรากำลังสร้าง 140 เมกะวัตต์นี้นะครับ เพื่อให้ อุตสาหกรรมได้ไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพและก็คุณภาพสูงครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะที่เราจะใช้เชื้อเพลิงทั้งไฮโดรเจนทั้งแก๊สได้นะครับห้องไฟฟ้าของเราก็มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกที่ปล่อย มลพิษน้อยที่สุดที่น้อยได้ครับ
กับบรรยากาศต่างๆ ที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจที่จะเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ลองสอบถามเส้นทางข้อมูลก่อนเดินทางนะคะ เพื่อจะได้อุ่นใจในเรื่องของการเตรียมรักษามาตรการด้านโควิดด้วยนะคะ ไปที่ 1672 ค่ะ เพื่อนร่วมทางของเราค่ะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ รายการวิถีธรรมวิถีไทยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ